อยู่บริเวณแห่งนี้ วัดป่าพนาให้นะคะอ้าวมื้อนี้เป็นบุญยังงานยังบุญประจำปีของเพิ่นนะคะ งานบุญงานบาเนาะค่ะขอได้ขอพรเพิ่นได้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มื้อนี้แม่ครูกับอาจารย์สมจิต เอาให้
ในฐานะเคยเป็นหมอลำนำสื่อกันพระเอกนางเอกตั้งแต่ครั้งอดีตนะครับ
ค่ะ
ลำเรื่องให้เพื่อนฟังเจ้าหน่อยจักสองก่อน
ค่ะมีเวลาหน่อยเนาะแม่เนาะ <laughs> เอา
คนละเรื่องนะครับ
ขันรายการจังหน่อยจังฟังจังยาวต่ออดเอา
หญิงสองล่างนั่งสองชาติจังหน่อย สัจจังเวบ่ท่านมาง ผู้เริ่มก่อว่าท่านสาง หนทางเสียงเอาเอง ผมสมจิตบ่อทอง แม่คู่หอมหวนเทพลุงเลือง ยังว่าท่านสลายเสืออักษรเลืออยู่ไปยังหมายความมากำแฟง ขอขอบคุณมิตรทุกแฟน ที่เคยเล่นเที่ยวหาสิ้นสตาก็ยังมืนจังได้มาผ่านพร้อม ความสัมพันธ์ก็ยังแน่นจิตใจแฟนยังเกือกอม เอาเสียงลำสัมพันธ์ต่อย่อมือองลงวางเที่ยว บูชาเจ้า ผู้สมเลือง นี่น้อง แนะนำตัวไปในเรื่องผมสมจิตบ่อท่องสื่อจันมันดอกเป็นไง ไปหาเราเที่ยวเหรียญน้ำบ้านเขาสวงเหลาตั้งแต่เมียลมเสียหายตายเสียจากไป15 ปี บ่มาบอกเลขจ้าเถื่อพันแท่งก็ได้ ตั้งแต่ข้าวยังมีชีวิตพี่น้องเอ้ย วัดก็บ่เคยเข้าไปอยู่แต่ว่าเอากระตาไปนั่ไปจังหันกับปลาทูตัวนึงกับกองเขาแต่ว่ากลับออกมาเมียผู้ขายได้เต็มกระตามาผู้เทื่อ สร้างน้ำทำบุญก็บ่เคยใส่บาตรพระก็บ่เคย พ่อตายไปผมผู้ขาในย่านเมียบ่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศล ก็เลยทำบุญหยาดน้ำส่งไปให้เมีย15 ปีแล้ว คิดหอดเมียอยู่ส่วนนี้ที่เราดีก็มี ก็เลยว่าสิบ่เอาลูกเอาเมียหรอกเลยสิบวชซะหรอก สิเข้าสู่ร่มกสาวพัดบวชเป็น หลวงพ่อซะ วันนี้เขามาอยู่ในวัดแล้วล่ะใส่สุดขาวแล้ว มาท่อง สวดมนต์อยู่ห่มไม้สักวันมื้ออื่นก็จะเป็นมื้อบวชแล้ว
เอาได้ยินข่าวว่า พี่จารย์มันนี้ว่ามาทางวัดป่าพนาให้นี่แหละถามเพิ่นมาจากบ้านเตาไห้มา พันเพลงเกิดชาติใหม่นำหาพี่จานมันนำหาผัวเก่า ได้ยินข่าวว่า วัดป่าพนะให้เพิ่นจัดงานว่าซั่นแต่ว่าไอ้จานมันก็มาบำเพ็ญเพียรภาวนา ค่ะอยู่ที่วัดแห่งนี้ คนก็หลายหลายจะสิหาพ่อบ่ฮู้ไอ้จานมันก็ได้ เดี๋ยวเบิ่งหน้าก็ได้ เอาเบิ่งอีพ่อนี่ก็บ่แม่นไอ้จานมันขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ ไอ้จานมันแต่เก่าล่อๆรอหน้าคล้ายๆสมจิตบ่อทองนี่ล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราอายุคงจะ70นะคะคงจะ70 80แต่ว่ากระเบิงก่อน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่นผู้ใดสวดมนต์อยู่ทางนี้ มีคนอยู่บ่นอน
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
เอาแม่นผู้ใดขึ้นมานั่งตาอีอีอยู่นี่ เอาพี่จาน
เอา
พี่จานมานี่
โอเล่ไปเล่เสียมันมาเอิดพี่จานพี่จานเลย
พี่จาน โอ้ยพอแล้วผัวเก่าว่ะนี่คือกัน
เด็กเล็ก เด็กเล็กเด็กหน่อยมาจะได้มาหยาดมามื่นกันมาเอิดพี่จาน
เอาพี่จาน
มึงหัวทอบักแข้ง
แม่ซื้อว่าพี่จานมันบ่เนี่ย
เอาซื้อจานมันอยู่แต่ว่าเจ้าเป็นไผ่ผู้สาวซ้ำเล็กซ้ำน้อยจงไม่
พี่จานฟังเด้อ
วางไหน
บ้านนั่งไก่ว่าไก่พ่อไก่บินตกไก่โซหงบินเศร้านกเจ้าห้อยสามมือ ความประสงค์ใจข่อยน้ำหาห้อยสู่เกา หรือมีสู่อยู่เฟียหรือมีเมียอยู่สอนสิลืมสู่ผู้เก่าหลัง ตั้งแต่ก่อนฉันนั้นสื่อพันแพง กรรมของนางมาถึงกับเราตายนี้บาน
ว่าไป
จานคู่มันเป็นผัวนางแต่ชาติก่อน ร้อนมาเกิดชาตินี้นางจำได้แม่นบ่ลืมเราพี่จานจำเมียได้บ่พี่จานเลย
อย่ากำเริบเสืบสารปนันผู้เล็กผู้น้อยเป็นสาวสำเร็จสำเร็จมาจับบาจับลานี่70 ปีแล้วด้วยนี่เมียตายไปแล้วบ่ผู้สาวมาจับมือจับไม้จังสิจักเทื่อ
สัมพอเหี่ยวละแม่70แล้ว
สบายมันแห้งแตก
ส่วน จันทจรหกแต่15 16 ปี อันนี้สมมุตินามตามท้องเรื่อง
คันเจ้าว่าเจ้าเป็นพันแพ่งกับศาสตร์มาเกิดเป็นจันทจรล้านหนึ่งมันบ่มีพอสองคนดอก พ้นบักแต่หน้ามองหันแม่หน้าผู้ใดนั่น
หน้าพญามาร
เอาคือว่าแท้คือว่าคือหูจัก แล้วก็ประมวงอยู่พ้นหน้าน่ะผู้ใดตกนั่น
ไอจานมันนั่นละตก
เอา บอกไปใส่กระจำได้เบิดพี่น้องบ่มสิแม่นซะที่บัด
เป็นยังสิจำบ่ได้เนาะ
เอาจังซี่ คันว่าเจ้าคือพันแพ่งกลับมาเกิดเป็นจันทจรล่องเว้าเหตุการณ์ให้ฟังดูตายไปแล้วไปพ่ออีหยังได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ คอยอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้าบ่
เอาฟังเด้อพี่จาน
เรามาบังดู
พันเพลงสิเว้าให้ฟัง
ว่าให้พี่น้องเพิ่นฟังว่าตายไปแล้วไปพ่อหยังแน่
เกิดชาติใหม่เป็นนางจันทจร พอ มองไปเห็นหน้า ผัวของนางแต่ชาติก่อ
ว่ามาเบิ่ง
มาเป็นตาอ่อนซ้อนบ่าวพี่ชายแก่แล้ว นั่งเนื้อกะเหี่ยวเยอะ น้ำทานไปพนมไหว ใช่เอ่ยใช่จำนองได้บ่
อันจำได้ที่บอกตรงๆตามความจริงอย่าเขียดเด้อ
หรือที่บ่คิดพอว่านั่งน้องแม่นผู้ใด แต่นั่งตายจะอายความสบายหน่อยนึงบ่มีแล้ว
สร้างว่า
ยมพระบาทเอาโศกของขอ น้องแม่นแก่ลง
ว่าเป็นตาลิโตนได้บัด
นรกบกเป็นไฟกุมสุมไก่จนใส่เปื่อยเพิ่งลงหม้อน้ำห่อนกายแห้งแม่นแก่ลง
ป้าดเป็นตาย่านปานนั้นติ
เป็นพ่อบุญของอายทำบุญได้เผยแผ่ อุทิศสายาน้ำถึงเขาหอดเยียนะ
ผลบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้มันหอดเจ้าอยู่ติ
หอดอยู่พี่จาน จังในมองพี่อายมาเกิดเป็นมนุษย์ แสนดีจันทจรคิดห่วงขานิ่งน้ำอาย จังได้กายผู้เขาขาน ผู้เขาตาลเอ้ยหลอดปากปองพี่เอ้ย ย้อนว่าคิดหอดอาย ท่านผัวเขาเก่าอีนาง พี่จานเอ้ย
มาสั่งว่าเป็นตาลิโตนเนี่ยพันแพง
เรื่องเล่าเป็นไปจากศิลพิการที่พันแพงได้มาเกิดชาติใหม่กันย้อนผลบุญสินทานอานิสงส์ในการกินการทานของพี่จันมัน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาพันแพงจังได้มาเกิดเป็นนางพจรผู้หุ่นบางลางเที่ยวจากศิลพิจาร
นี่ละว่าสิเว้าอยู่ อธิเว้าตามความจริงพันแพงก่อนตายหุ่นบางหางน้อย แต่ว่าเกิดใหม่แล้วมันก็มาสมบูรณ์กระดอกกระเดือแท้
เอามันคนละศาสตร์เนาะพี่จานเนาะสิให้แห่งคือศาสตร์ก่อนกับพ่อแม่นละเนาะ
ละพ่อแต่เหลียวเห็นหน้า ฟังคำเว้าคำจา สั่งมาคือน้อเมียเก่า ผู้ที่เคยก้าวเอาขาวกี่ก่อนมา น้อยนาดนามีน้ำว่าจันทจรสะอ่อนเสียงนางจาว่ามาส่งคอย ซอยไว้นามเหลียวเบิ้งหูเบิ้งตาเหลียวเบิ้งแขนเบิ้งขา เหลียวเบิ้งท้อง สั่งมาคือพันแพ้น้อเมียเก่า ฟังเสียงนางกะว่าเอา โตเจ้าจังแม่นงาม
ค่ะวัดโพธิ์
นี่น้อง เป็นสาวสำหน่อยเนี่ยบ่ได้นี่ก็ได้
เป็นจังสันอภิจารย์
พันแพง ตั้งแต่เจ้าตายไปบอกตามความจริงเด้อ อายคิดฮอดเจ้าหลายกินกับบ่ได้นอนกับบ่หลับ ก็ขึ้นมากับฝันเห็นแต่เมีย
ฝันคิวว่าพี่จารย์งวดนี้ฝันคิวว่าฝันในตัวใด ฝันในตัวใด
ฝันบ่คิวปานใดดอก
บ่คิวคือพันแพงบ่คิวคือ แม่คู่ฝันเนาะ แม่คู่เราฝันเห็นเลขออก70แม่
ตั้งแต่กี้เนี่ยนอนบ่ได้นอนบ่หลับเมียตายไปเคยกินข้าวสามคาบ บ่นอนหลับก็เลยกินข้าวสี่คาบซุมื้อ
สะพอพุงไงล่ะแม่เนาะ แต่ก่อนคิดฮอดเมียไรกินข้าวบ่ได้ว่าซั่นกินได้
อย่ามูเจ้าหลาย
งวดนี้กินได้ซี่ค่ะ
เอาฝากอัลบั้มชุดใหม่กันแล้วกันครับค่าซีเมนต์คูและกับ
ค่ะสิแม่นครูอาจารย์
อดีลักกุหลาบแดง
ค่ะ
ขออนุญาตใส่เศร้าสองก่อนล่ำกันแล้วกัน
อดีตรักกุหลาบแดงพร้อมกับขาดซีเมนครูผลงาน ค่ะเพลงใหม่หรือว่าก่อนใหม่ของอาจารย์สมจิตบ่อทองแม่ครูของพรเทพรุ่งเรืองนะคะ